น่าประหลาดนะครับคือว่าถ้าเทียบกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ top three นะครับหรือติดหนึ่งในสามของ ของแบรนด์นะครับของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่คนชื่นชอบทั่วโลกนะครับ เราก็ จะนับพี่ใหญ่นะครับ ที่เป็นต้นตำรับของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ได้เลยก็คือญี่ปุ่นนะครับส่วนที่สองเนี่ยเราก็คิดนะครับว่าน่าจะเป็นประเทศไทยแต่กลับไม่ใช่ และเป็นประเทศอะไรนะครับและมีกลยุทธ์อย่างไร มีการเติบโตอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้ นะครับสวัสดีนะครับก็มาถึงรายการนะครับ TREE DUE นะครับเราก็มีตัวเต็มและตัวย่อนะครับรายการเราก็จะเจาะเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะครับก็ผมไม่ได้มีประสบการณ์ธุรกิจอะไรมากมายนะครับเพียงแต่เป็น พ่อค้าออนไลน์ธรรมดานะครับแล้วก็ วันนี้ผมก็มีข้อมูลนะครับได้รับข้อมูลจากลงทุนแมนนะครับแล้วก็เอามารีวิวกันแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับเป็นการเรียบเรียงของผมเองนะครับเป็นการเรียบเรียงของผมเองนะครับแต่ข้อมูลมาจากหนังสือลงทุนแมน หนึ่ง สิบสามจุดศูนย์นะครับเป็นของที่ผลิตในปีนี้นะครับตัวอย่างอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีการอัปเดตมากมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ตัวอย่างน่าจะมีการอัปเดตมามากพอสมควรแล้วนะครับ ก็เรามายกตัวอย่างนะครับหรือว่ามาพูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับในตลาด ของโลกเนี่ยนะครับถ้าติดหนึ่งในสามนะครับเราจะไล่เลยนะครับอันดับแรกคือ Nissin นะครับเป็นบริษัทของญี่ปุ่น มาอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับว่าชื่อบริษัทว่าอะไรนะครับแต่บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพี่ใหญ่มาตลอดเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเป็นรูปแบบของคนญี่ปุ่นนะครับต้นตำรับของคนญี่ปุ่นนะครับและนะครับในส่วนที่สองนะครับ เรามาทำความรู้จักกันนะครับว่าอันดับสองเนี่ยน่าสำคัญมากนะครับเราคิดอยู่เสมอน่าจะเป็นบริษัทมาม่านะครับในประเทศไทยกลับไม่ใช่นะครับกลับเป็นบริษัทของอินโดนีเซียนะครับ แบรนด์น่ะ ผมก็ ก็ ก็รู้สึกคุ้นๆนะครับน่าจะเป็นรากศัพท์มาจากประเทศของตนเองนะครับชื่อ Indomie นะครับผมก็ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นรสชาติได้รับความนิยมมากที่สุดคือMi goreng นะครับMi goreng เป็น รสชาติแบบไหนนะครับเขาบอกในนี้นะครับเป็นเส้นบะหมี่ผัดกับซอสหวานนะครับและก็เป็นอาหารพื้นเมืองของคนอินโดนีเซียด้วยจริงๆไม่ใช่อาหารพื้นเมืองของคนอินโดนีเซียนะครับจริงๆเป็นอาหารพื้นเมืองของคนจีนที่ไปอยู่ในอินโดนีเซียนะครับประวัติของ Mi goreng นะครับหรือ Indomie นะครับซึ่งเป็นแบรนด์เนี่ยมันเป็นเกิดขึ้นจากคนกุเป็นคนกลุ่มคนจีนนะครับที่ย้ายมามาจากประเทศจีนนะครับเข้ามาอยู่ในอินโดนีเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับและก็ได้จัดตั้งบริษัท อินโดฟู้ดนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอินโดนีเซียนะครับและได้รับการพัฒนารสชาติมาในรูปแบบต่างๆนะครับแต่เอกลักษณ์ของ Indomie นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆคือซอสรสหวานเผ็ดนะครับบวกกับความง่ายในการปรุงนะครับทำให้หลังจาก เริ่ม จำหน่ายนะครับก็ ความนิยมของMi goreng นะครับก็ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มมาจาก คนในประเทศอินโดนีเซียนะครับตามมาด้วยคนประเทศในอินโดนีเซียนะครับ ย้ายไปอยู่ตาม ส่วนต่างๆของประเทศนะครับหรือส่วนต่างๆของโลกนะครับอันนี้นะครับเป็นข้อมูลว่าไม่ใช่คนอินโดนีเซียนะครับแต่เป็นคนอินโดนีเซียเชื้อชาติจีนนะครับที่ย้ายไปอยู่ตามส่วนต่างๆของโลกนะครับแล้วก็ ในส่วนนี้นะครับก็ บอกได้เลยว่ามันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะครับว่าทำไม Mi goreng เนี่ยถึงได้ ได้ มียอดขายดีกว่า ในประเทศไทยนะครับฉะนั้นเราก่อนอื่นเราก็ ไปดูสถิติก่อนนะครับว่า Indomie นะขายดีแค่ไหนนะครับเขาบอกว่า Indomie เนี่ยนะครับตอนนี้กระจายไปแปดสิบประเทศทั่วโลกแล้วนะครับแล้วก็มียอดขายนะครับเขาก็ในข้อมูลตรงนี้นะครับเขาบอกว่า Indomie นะครับก็จัดตั้งโดยบริษัท พี ที Indofood CBP นะครับ และก็ มีข้อมูลสามปีดังนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับปี สองพันสิบหก เนี่ยมียอดขายถึง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งพัน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับปี สองพัน สิบเจ็ด นะครับมียอดขายถึง ห้าหมื่น สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทแล้วก็ปี สองพันสิบแปด มียอดขาย ห้าหมื่นสี่ เก้า ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ แล้วเราลองมาเปรียบเทียบกับ Nissin นะครับ ซึ่งมี มียอดตามนี้นะครับ เขาก็มีแค่สองปีนะครับ บริษัท Nissin นะครับ บริษัทของญี่ปุ่นเนี่ยก็มี ชื่อนะครับเต็มของบริษัทว่า Nissin Foods Holding นะครับ ก็มียอดสองปีนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด ยอดขายปี สองพันสิบเจ็ด คือ หกหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด มียอดขาย หกหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ เราจะเห็นได้ว่า Indomie นะครับ มียอดการเติบโตเรื่อยๆนะครับ จนเข้าใกล้ Nissin แล้วนะครับ เราจะเห็นความถี่นะครับของ แต่ละปีนะครับ แล้วการเพิ่มของแต่ละปีนะครับอ่าอินโด Indomie นะครับ หรือว่า บริษัทของอินโดนีเซียนะครับ หรือ Mi goreng เนี่ยนะครับ ก็มียอดการเติบโตอย่างน้อยเก้า อ่า เก้ากระโดดนะครับ มากพอสมควรมากกว่า Nissin พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มียอดการเติบโตเรื่อยๆนะครับ จนเข้า เข้าใกล้ Nissin แล้วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับมาม่าบ้านเราครับ Indomie จะมียอดขายทิ้งห่าง หลายเท่าเลยนะครับ มาดู บริษัทไทย President Foods นะครับ จำกัดมหาชนในประเทศไทยนะครับ มีสองปีเหมือนกัน สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด ในปี สองพันสิบเจ็ด มียอดขายแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะครับ ในปี สองพันสิบแปด มียอดขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ ยอดขายของ Indomie นะครับ เป็น สี่จุดหก เท่าของ มาม่าบ้านเรานะครับ เรา เทียบตรงนั้นไม่ได้นะครับ เราต้องมาเทียบจำนวนปีนะครับ ว่า Indomie นะครับ มีความน่ากลัวมากกมากขึ้นขนาดไหนนะครับ เขาบอกว่า Nissin นะครับ ผลิตมาแล้ว หกสิบเอ็ด ปีนะครับ และมาม่า ของบ้านเราผลิตมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ขอโทษข้อมูลนี้นะครับ Indomie นะครับ ผลิตมาแล้ว สี่สิบเจ็ด ปีเท่ากับมาม่าบ้านเรานะครับ แต่ผลการประกอบการหรือผลกำไรมากกว่า บ้านเรานะครับ ถึงแม้จะเข้ามาวงการพร้อมๆกันกับมาม่านะครับ และเข้ามาหลัง Nissin แต่ Indomie ก็สามารถ มาเป็นหนึ่งในผู้นำในการสร้างยอดขายจำนวนมากได้นะครับ เราก็มาสกัดกลยุทธ์กันนะครับว่าทำไม Indomie นะครับถึง มี ยอดขายที่เติบโตมากกว่า มาม่าบ้านเรานะครับหรือบริษัทอ่า Resident Foods นะครับ หรือบริษัทอ่า บริษัทไทย President Foods นะครับมหาชน วันนี้นะครับเราก็มาดูกลยุทธ์กันว่าทำไมบริษัท President Foods นะครับของไทยนะครับมียอดขายการเติบโตน้อยกว่า Indomie นะครับในหนังสือลงทุนแมนเขาก็สรุปไปว่านะ สิ่งที่สำคัญนะครับที่เรานะครับยังตามหลังเขาอยู่นะครับ ก็คือการครอบครองการตลาดขนาดใหญ่นะครับ และการนำเสนอที่ตอบโจทย์กับความต้องการของตลาดนั้นนะครับอันนี้คืออะไรนะครับ เขาบอกว่าการครอบครองตลาดใหญ่นะครับเพราะว่า Indomie นะครับ ผลิตออกมานะครับและตั้งใจจะ ผลิตออกมาเพื่อคนจีนนะครับในอินโดได้กินจีนนะครับที่ ได้ชิม Indomie นะครับ ความที่ Indomie นะครับผลิตออกมา เพื่อลดปากคนจีนนะครับทำให้ Indomie นะครับสามารถเข้าไปในตลาดของคนจีน ได้ง่ายที่สุดนะครับเราจะสังเกตเลยว่าคนจีนจะกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับที่ไหนมีคนจีนที่นั่นมี Indomie นะครับแล้วก็ Indomie เข้าไปตลาดคนจีนง่ายนะครับยอดขายเลยเติบโตนะครับและ ในประเทศไทยนะครับ ทำไมเราถึงสู้เขาไม่ได้นะครับส่วนหนึ่งที่ จากที่ความคิดเห็นผมนะครับอันนี้อาจจะผิดได้นะครับคือว่าประเทศไทยนะครับก็ผลิตรสชาติมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตามแบบฉบับของคนไทยนะครับซึ่ง พอผลิตไปแล้วนะครับคนที่จะกินแล้วเข้าใจความฟินของรสชาตินะครับหรือ หรือเข้าใจรสชาติของมันนะครับก็น่าจะเป็นคนไทยที่ไม่ ที่อยู่ในจีคนจีนที่อยู่ในไทยนะครับหรือคนไทยโดยเฉพาะนะครับดังนั้นมาม่า ของ ของคนไทยหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคนไทยนะครับถึงไม่สามารถที่จะติดตลาดโลกได้อย่างกว้างขวางเท่ากับ Indomie นะครับถึงแม้ว่า Indomie นะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับจะไม่มียอดขายการ การทิ้งห่างนะครับของ Nissin เสมอไปนะครับแต่ว่า อิน Indomie นะครับก็จะเป็น ตลาดที่น่ากลัวนะครับที่จะมา มาอยู่อันดับสองของโลกที่อันดับสามอย่าง อย่างมาม่าของไทยนะครับต้องคงต้องคิดกลยุทธ์นะครับหรือว่าคิดระบบการตลาดที่ มากพอสมควรที่จะไปสู้กับเขา เหมือนกันนะครับแล้วสิ่งที่ปิดท้าย ในตอนนี้น่าสนใจคือรู้หรือไม่ว่าส่วนประกอบของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก็คือข้าวสาลีนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ข้าวสาลีไม่ได้ปลูกในประเทศอินโดนีเซียนะครับดังนั้นการผลิตเป็นการนำเข้าล้วนๆนะครับถึงแม้ว่าบ้านของเรานะครับ มีเส้นมาม่านะครับเราสามารถที่จะผลิตได้เองนะครับญี่ปุ่นนะครับเขาก็สามารถ ผลิตมาม่าได้เองแต่อินโดนีเซียไม่สามารถที่จะผลิตในมาม่าในประเทศของตัวเองได้แต่เขานะครับมีกลยุทธ์การตลาดที่ดีกว่ามีการนำเสนอที่ดีกว่าฉะนั้น เราต้องเข้าใจนะครับว่าการตลาดนะครับหรือว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับเราทำกลุ่มเป้าหมายเพื่ออะไรนะครับมีวัตถุประสงค์อะไรและกลุ่มเป้าหมายของเรา กว้าง ลึก หนาบาง หรือว่า กลุ่มเป้าหมายของเราชัดเจนขนาดไหนนะครับในการทำตลาด ถึงได้ Indomie นะครับถึงได้ติดมาเป็นอันดับสองของโลกนะครับที่ขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ดี มากที่สุดนะครับและก็เป็นคู่แข่งกับ Nissin นะครับซึ่งเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของญี่ปุ่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมเอาไว้คิดนะครับว่า อ่าหรือสะท้อนคิดสำหรับ อ่า บทเรียนนะครับสำหรับเราว่าการทำการตลาดหรือการทำการเป้าหมายการวางตำแหน่งของการตลาด นะครับหรือว่าการวางตำแหน่งของเป้าหมายลูกค้านะครับกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าถ้าเกิดจะค้าขายถ้าเกิดจะทำธุรกิจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับว่า เรา ขาย ของพวกนี้นะครับเราต้องการขายให้ใครเพื่ออะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ผมก็ขอฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ และก็กดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสาร นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธุรกิจนะครับก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ